มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สุขสดใสสว่างสวัยในคืนเดือนเพ็ญ แม่น้ำไหลเย็นเหมือนเป็นเช่นใน ตำนาน แม่ของข้า ลากมาหล่อเลี้ยงลูกหลาน กี่หมื่นแสนล้านชีวิตที่ได้พึ่งพิง กระทงน้อยด้วยจิตเรียงร้อยด้วยใจบูชา ลูกขอขมาแม่คงคาถ้าลูกล่วงเกิน พร้อมธูปเทียนดอกไม้ลูกน้อมสรรสร ให้แม่จำราญอยู่คู่ผู้คนต่อไป ลอยกระทง ให้แม่คงคายกโทษ ให้แม่อย่าโกรธถ้าลูกพลาดพลั้งผิดไป อธิษฐานขอพรให้ลูกอยู่รอดปลอดภัยอย่ารุ่มร้อนใจ ให้ชุ่มเย็นเหมือนเช่นสายน้ำของแม่แห่งนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับโอ้ต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมครับน้องหญิงครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
พี่น้องครับนี่คือหญิงธิติกานต์ให้มาพบกับพี่น้องนะครับให้หายคิดถึงกันครับคุณหมอครับ
โอ้โห ตื่นเต้นเด้นี่เป็นคนที่หมอแพรเบิงมาตั้งแต่ในโทรทัศน์ดีใจเด้
ครับ โอ้
นักร้องที่อยู่ในดวงใจ
ครับ
อ่ะมื้อนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะคะขึ้น15ค่ำเดือน12ของตุ้มโฮมน้ำเนาะ
ครับ ครับ
ก็เป็นมื้อสันวันดีพร้อมนะคะมื้อหนึ่งเนาะที่เราจะได้ไปลอยกระทงขอขมาพระแม่คงคา
ครับ
ค่ะ
น้องหญิงครับเพลงที่จบไปเนี่ยชื่อเพลงอย่าง
ชื่อเพลงว่าลอยกระทงวงเล็บขอขมาแม่คงคาค่ะ
ลอยกระทงขอขมาแม่คงคา
ค่ะ
เอารายการเฮานี่มันต้องเว้าภาษาอีสาน หลายคนที่บ่ฮู้ว่าน้องหญิงนี่เป็นคนทางใดกันเนี่ยร้องเพลงมวลมวลเพลงลูกทุ่งออกแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นลูกหลานคนอีสานหรือคนทางใดจังหวัดใดภาคกลางบ่ครับ
ต้องบอกว่าหญิงธิติกานต์เนี่ยเกิดที่กรุงเทพแต่ว่าพ่อกับแม่เนี่ยเป็นคนอีสานจ้า
ค่ะ ได้มูแล้ว
หลายคนบ่ฮู้ผมเชื่อว่าบ่ฮู้กันแล้วกันว่าหญิงเนี่ยเป็นลูกหลานไทยอีสานพ่อแม่เป็นคนทางไหนครับ
เป็น ค่ะ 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 คุณพ่อชัยภูมิคุณแม่ร้อยเอ็ด
ชัยภูมินี่คือของแท้เลยชัยภูมิ
ค่ะ
ชัยภูมินี่แหละค่ะ
ชัยภูมิค่ะ
signature อะไรครับเนี่ยพวกเราชัยภูมิ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แม่เป็นร้อยเอ็ด
แม่ร้อยเอ็ดค่ะ
มาเกิดกรุงเทพคือว่าอีสานได้
อันพ่อกับแม่เนี่ยก็ย่านลูกตกเล้าเนาะไม่อยู่กรุงเทพ
ก็บอกไทยน้ำ
เธออย่าว่าอีสานใส่ลูกเด้อเดี๋ยวลูกเฮาตกเล้า อันนู้นเนี่ยก็อยากรู้อยากเห็นค่ะก็แอบฟังจอบฟังค่ะก็เลยแบบว่าเว้าได้
ครับ เว้าได้โอ
ค่ะเว้าได้ค่ะ
ชัด้คักอยู่เด้ค่ะ
อีหลีติจ้า
ชัดคักคือจัง original เลยล่ะ
นี่เอาจีนั่น
พอดีว่า
ครับ
หลายๆท่านอาจจะแบบว่าเห็นหญิงร้องเพลงภาคกลางอาจจะคิดว่าแบบเป็นคนภาคกลางอะไร
ใช่
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วก็มีโอกาสได้มา เล่นละครด้วย
ครับ
ละครที่เล่นเนี่ยก็เว้าอีสานเบิร์ดเรื่องเลยค่ะ
โอ้
ก็เลยแบบว่าคล่องขึ้นไปอีก
ครับ
ค่ะ
ของแท้ของแท้
ละครอีสานนี่บอกอีสานนี่โอ้โห
ค่ะ
เรตติ้งคนมากหลายทุกเรื่องเลยที่บอกภาษาอีสานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ แมนจ้ะ
นะครับ
อ่ะ
มาจังใดจังใดเป็นเอาเพราะว่าพี่น้องเบิ่งรายการนี่หลายคนเกิดสมัยนี่
จ้ะ
อาชีพนักร้องนี่อาชีพแบบนี้นี่เป็นที่ใฝ่ฝัน
จ้ะ
แม่ในดวงใจ
ของลูกหลานอีสานหลายครับน้องหญิงครับ
ค่ะหญิงเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ใฝ่ฝันตอนน้อยๆนี่ ยืนร้องเพลงหน้ากระจก
โอ้
เฮ็ด acting อยากเป็นนักร้องได้มาไล่ก้มรับมาไล่เล่นเป็นนักแสดง
ครับ
เล่นอยู่หน้ากระจก
ครับ
จนมือนึงเนี่ยรู้สึกว่าอ่ะเราอยากเป็นนักร้องแหละเราก็เลย
ครับ
ค่ะ
ไปประกวดร้องเพลง
อ๋อต้องมาแบบนี้เลย
ประกวดร้องเพลงอะ
ใช่ค่ะจนมีโอกาสได้เข้ามาอยู่ที่บริษัทอาสยามในเครือไอจำกัดมหาชนนะคะค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยได้
ตอนนี้ก็ ยังร้องเพลงอยู่เป็นประจำ
ตอนนี้นะคะ
ออกงานรับงานอยู่เสมอหรือไง
กว่า 20 ปีแล้วนะคะก็ยังบ่หยุดร้องเพลงจากมือจ้ะ
ยังบ่หยุดร้องเพลง
มักร้องเพลงขนาดเลยค่ะผู้ใดเนี่ยโทรมาเนี่ยให้ไปใส่ไปเบิร์ดมักร้องเพลงค่ะทุกวันนี้ก็ยังร้องเพลงอยู่นะคะ
ครับ
มือนี่ก็สิไปร้องต่อคือกัน
ลอยกระทงนี่จบจากตุ้มโฮมน้องหญิงสิไปใช้ต่อครับ
ไปต่อ
อัน
บอกแฟนๆไว้ล่วงหน้าเลย
หม่องแรกนี่จะไปแพรกษาก้อนจ้าสมุทรปราการเนาะแล้วก็
ครับ
เทื่อที่สองที่ที่สองนี่จะไปที่วัดอ้อมใหญ่ จ้า จะไปร้องเพลงให้ฟังจ้า
นี่ครับ
FC ก็ต้องตามไป
ชีวิตนักร้องของแท้ที่ได้รับความนิยมนี่ต้องแบบนี้มือนึงเรียกว่าแลนกันหลายงาน
แม่นค่ะ
แลนกันหลายงาน
จ้า จ้า
ไอ้น้องหญิงหลังจากที่ผลงานเพลงสุดท้ายแล้วเรามาออกอันนี้เป็นเพลงล่าสุดเนี่ย
ค่ะ จ้า
ช่วงนั้นเฮ็ดอย่างเนี่ย
อันหนูก็ร้องเพลงมาเรื่อยๆจ้ะงั้นก็รับละครรับอีหยังน้ำแล้วก็เฮ็ดห้องอัดเฮ็ดสตูดิโอน้ำคือเฮ็ดไป
อ๋อ
ค่ะ
เรื่อยจ้ะตามความฝัน
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เฮ็ดเพลงเองน้ำ
ครับ
จ้ะ
ผลงานล่าสุดนี่เรื่องไอ้เพลงลอยกระทง
ค่ะ
ขอขมาแม่พระคงคาเนี่ยผู้ใดแต่งให้ครับ
จ้ะ อาจารย์เจษฎาหันช่อค่ะ
อ๋อเกียรติสดาหารช่อ
นะคะอันผู้ใดเนี่ยที่ได้ฟังเพลงจันทร์
ค่ะ
กับอสงไขยที่เป็นเวอร์ชันของหญิงธิติกานต์หญิงอยากจะบอกว่าเป็นคนแต่งคนเดียวกันนี่แหละค่ะกับเพลงลอยกระทง
อ๋อขนลุกเลยอ่ะ
เพิ่น หยุดแต่งเพลงไปโดน
หยุดแต่งเพลงไปโดน
กับเริ่มมาแต่งเรื่องเพลงนี้ให้เป็นเพลงล่าสุด
แมนค่ะเพิ่นกับทิมเวลาไปประมาณ15นาที
โอ้
15 ปี
15 ปี
15 ปี
โอ้
15 <laughs>
ย
ค่ะ
โอ้ย
15 ปีเพราะว่า
15 ปีที่รอคอย
ใช่เพราะว่าเพิ่นอันไปเฮ็ดอาชีพอื่น
อ๋อ
นะคะแล้วก็วนกลับมากับเพลงค่ะ
ครับ เอ๊ะหมอแพทย์ปกติร้องเพลงลูกทุ่งบ่หรือว่าเพลงอีหยังที่ว่าเวลาเขาเชิญไปออกงานเนี่ยก็มีคาราโอเกะได้ร้องบ่
อ๋อ ก็มีบ้าง <laughs> จริงๆอยากเป็นนักร้องผมเด้ค่ะก่อนจะเป็นหมอ <laughs> แต่ว่าก็ได้บ่ไหวอ่ะ
เอาลองมาดูเวลาเขาเอาผมอยู่ในงานพี่น้องครับวันนี้ได้รับเกียรติจากหมอแพรเอาฟังคาราโอเกะจากหมอแพรเนี่ยร้องเพลงท่า
บ่ เอาสิมาอะ ซ้อม อ๋อคือเป็นแต่อยากอายคนเถอะเนาะ <laughs> หนึ่งสองสามย้อนบุญพลา เด เนาะพาเฮามาพบพอ เอาอยู่บ่
เอาแค่นี้
<laughs> อยากอาย
ถ้าจะแนะนำ
ค่ะ
สอนนะคะ
หมอแพรเนี่ยเอาร้องแบบนี้เนี่ยเขาต้องปรับปรุงเอง
ค่ะ โอ้อันหญิงมองว่าแบบนี้เนี่ยก็เรียกว่า perfect แล้วนะจ๊ะเพราะว่า
อุ้ย
สำหรับสมัครเรียน
แมนจ้ะเพราะว่าอันดับแรกเนี่ยคนสิเป็นนักร้องได้ต้องกล้าแสดงออกก่อน
โอ้สุดยอด
ยังไงก็ได้กล้าละค่ะ
นะคะต้องกล้าแสดงออกแบบนี้จ้ะ
แล้วกับบ่ยังกับบ่มีเสียงเพี้ยนเสียงอย่างเนาะถือว่าได้
บ่มีจ้ะบ่มีจ้ะใส่ได้เลยจ้ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะโอ้ยจะเป็นนักร้องบนห้องปะเนี่ยเนาะ
แต่ว่าอันถ้าห้องเพลงหมอเพิ่นงามๆเด้อจ้ะ
เขาเรียกว่าสไตล์
ใช่ใช่
ระวังคนไข่เขาบ่เสือเด้อว่า
ว่าเป็นหมอ
สิฉีดยาให้เขาได้บ่
มือเบาผมเด้
มีบ่
ค่ะ
เส้นทางชีวิตกับน้องหญิงกะทิวาเนี่ยเนาะอยากเป็นตั้งแต่น้อยไปสมัครร้องเพลงประกวดจนกระทั่งเขาว่าเป็นนักร้องอาชีพใน
ค่ะ
จ้ะ
มือนี้มีอย่างสิแนะนำสำหรับน้องๆหลานๆไทยบ้านเฮาอยากเป็นนักร้องนี่มันสิสร้างตัวขึ้นมาจังได
จ้ะก็ซุมื้อนี้นะคะก็มีช่องทางมีเวทีหลากหลายให้น้องๆได้แสดงความสามารถเนาะจ้ะก็ขอให้น้องๆนะคะตั้งใจแล้วก็อดทนเพราะว่าพี่หญิงเองนี่กว่าสิได้มาอยู่กับ
ครับ ครับ ครับ
RS นี่ก็ บ่ได้ง่าย
บ่ได้ง่าย
เกือบ10 ปีที่ฝ่าฟันมา
ครับ
จนซุมื้อนี้ค่ะฮอด20 ปีแล้วนะคะที่เป็นนักร้องอาชีพค่ะก็ขอให้น้องๆนะคะสู้ๆแล้วก็อดทนนะคะรับรองว่ามันต้องมีมื้อหนึ่งที่เฮาเจอจรัสแน่นอนค่ะ
โอ
อ๋ออ่ะ
้
น้องหญิงสีเฝ้าไปเล่นอยู่งานลอยกระทงอีกหลายงานเอาฝากผลงานกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
หญิงธิติกานต์นะคะเป็นลูกหลานคนอีสานเนาะจ้ะเนาะขออนุญาตฝาก ทุกๆผลงานกับแฟนๆทุกท่านนะคะบ่ว่าสิเป็นเพลงดังเดิมที่ทุกท่านเคยได้ฟังมารวมถึงเพลงใหม่ๆนะคะอย่างเช่นเพลงลอยกระทงในวันนี้ด้วยนะคะจังไดฝากน้ำด้วยจ้า
ครับขอบคุณครับ
โอ้ ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่แหละครับหญิงธิติกานต์ครับเป็นหนึ่งใน ดวงดาวในวงการเพลงลูกหลานคนอีสานบ้านเฮาตุ้มโฮมสิพยายามหา เพชรแบบนี้แหละครับมาออกในรายการของเฮาได้เสนอผลงานในฐานะลูกอีสานตลอดนะครับในช่วงนับจากนี้ไปเมื่อนี้เดี๋ยวพักสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้าเฮาสิไปงานลอยกระทงครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ให้แม่คงคายกโทษ ให้แม่อย่าโกรธถ้าลูก
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
ก๊าซหุงต้มพีที
ยังอยู่ในบรรยากาศลอยกระทงค่ะมื้อนี้
ครับ วันเพ็ญเดือน12เนาะ
แม่นค่ะ
ทั่วประเทศก็มีงานลอยกระทงทุกหม่องแล้วครับนี่เฮาอยากให้เบิ่งกระทงหมอแพรช่วงหลังเนี่ยกระทงก็ต้องเฮ็ดจากธรรมชาติ
แม่นค่ะ
เพราะเป็นภาระกับสภาพแวดล้อมเนาะ
ค่ะ
นี่เฮาที่ให้เบิ่งเนี่ยครับเป็น
กระทงธรรมชาติแม่นบ่ค่ะ
เฮ็ดจากใบตองแน่
ใบเตยแน่
ข้างในก็เป็นต้นกล้วย
ค่ะ
ที่ตัดมาเป็น ท่อนๆนะครับ
ดอกไม้อีหลีพร้อมแม่นบ่ค่ะ
ดอกไม้จริงบ่แม่นดอกไม้บ่มีโฟมนะครับ
แล้วก็อย่าลอยหลายคนบ้านนึงกับอันนึงก็พอเนาะค่ะ
มันก็คือไปกันหลายๆคนเนี่ยก็ร้อยอันเดียวร่วมกัน
แม่นค่ะ
นี่เป็นคำแนะนำมาหลายปีแล้วครับเพราะว่าถึงแม้เขาจะพยายามลดนะ
ค่ะ
โฟมก็บ่เบิดไปมันก็มีคนเห็นโฟมมาแล้วก็แต่ละปีเนี่ยบ่ว่าจะเป็นกทมจังหวัดใหญ่ๆโอ้ยตักขึ้นมาใส่รถขยะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
หมอแพทย์บ่เป็นหน่อยแต่ว่าถ้ามันเป็นธรรมชาตินี่
มันก็ยังไข่เนาะ
มันก็ไปเป็นปุ๋ยเป็นหยังได้
แม่นค่ะ
มื้อนี้
เอาละ
หมองหนึงที่จัดงานลอยกระทงตอนนี้ประมาณ5 โมงครึ่งนี่คือหน้าหนาวมันเริ่มมืดแล้วแต่ว่า
แม่นค่ะ
มันก็จะมีคนเริ่มไปเตรียมงานแล้ว
ค่ะ
มองหนึ่งที่เขาจัดไงทุกปีก็คืออยู่ขอนแก่นอยู่บึงสีฐานหมอแพทย์นี่
ค่ะ
นักข่าวของเฮานะ ตุ้ยตุ้มโฮม
ไปแล้วบ่ ค่ะ
อยู่ที่บึงสีฐานนะครับกำลังที่เตรียมการมองหันเดี๋ยวไปเบิ่งครับตุ้ยตุ้มโฮมรายงานเขามาล่าสุดครับจากมหาลัยขอนแก่นครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่กิตติครับแล้วก็พี่น้องแฟนรายการตุ้มโฮมขณะนี้ผมอยู่ที่งานลอยกระทงมขมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับงานสีฐานเฟสติวัล 2024 บุญสมมาบูชานาคครับปีนี้เพิ่นจัดในธีมรูปแบบงานสายมูครับวิถีอีสานมูเตลู เพราะฉะนั้นมื้อนี้เป็นเรื่อง ความเสื่อล้วนๆครับการจัดงานมองนี้มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายของการจัดงานเพิ่นผ่านมาแล้ว1 มื้อ 2 มื้อรูปแบบการจัดงานก็สิแตกต่างกันออกไปครับและมื้อนี้ กิจกรรมเด่นๆก็คือขบวนแห่กระทง และ ขบวนกระทงยักษ์ซึ่งเพิ่นสิมาประกวดแข่งขันกันซึ่งก็เป็นฝีมือของน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกๆคณะครับกำลังประดับประดาตกแต่งด้วยขบวนอีกจักหน่อยหนึ่งครับก็สิเคลื่อนขบวนจากถนนมาริวันเข้ามายังถนนภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นมองนี้มองที่ผมยืนอยู่นี่แหละครับ พี่น้องเห็นจากด้านหลังนี่คือโคมไฟกว่า 15,000 ดวง ที่เป็นฝีมือของ บุคลากรและก็น้องๆนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับได้ประดับประดาตกแต่งกันอย่างสวยงาม หลังจากพระอาทิตย์ตกดินครับ ไฟเริ่มออกแสงสว่าง นักท่องเที่ยวกับสิลังไหลเข้ามาถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินบริเวณแห่งนี้ครับ เท่าที่ผมเห็นด้วยสายตาขณะนี้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติพี่น้องประชาชนเริ่มทยอยเข้ามาร่วมงานแล้วครับ ริ้วๆขบวนเนี่ยน้องๆนักศึกษาก็เริ่มแล้วครับสิเริ่มเคลื่อนไปสิเริ่มเคลื่อนไปเพื่อสิเตรียมขบวนเคลื่อนเข้ามายังบริเวณงานนะครับหลังจากเวลาประมาณ 19 นาฬิกาครับเพิ่นก็สิมีพิธีเปิดงานแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมงานลอยกระทงกันก็อยากให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศว่านี่คืองานลอยกระทงภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเดี๋ยวภาพบรรยากาศการจัดงานในช่วงมือสองมือที่ผ่านมาผมเสียเอาได้เลี่ยงมาให้พี่น้องได้เบิ่งไปพร้อมๆกันครับ
ครับขอบคุณตุ้ยตุ้มโฮมครับ
อา
งานจัดมา2 มือแล้วหมอแพรมือนี้เป็นมือที่3เป็นมือให้ไล่
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่ว่าความสวยงามของบรรยากาศย่ามค่ำย่ามคืนเนี่ยเขาก็ต้องเก็บของมือที่แล้วมาเอาให้พี่น้องเบิ่งพอมือนี่มันยังบ่ค่ำนะครับเอาไปเบิ่ง
แม่นค่ะ
ว่างานสีฐานเนี่ยมือที่ผ่านๆมาครับบรรยากาศที่ตุ้ยตุ้มโฮมบอกว่าโอ้ยดวงไฟ15,000 ดวงนี่มันงามแค่ไหนครับ บรรยากาศนี่แหละครับนี่ก็ช่วงยังบ่มืดแต่ว่าก็เป็นช่วงที่เก็บมาจากมือว่านนี่นะครับ
อ๋อค่ะ
หมอแพทย์ก็ จบมอสารคามเนาะบ่เป็นมอขอ
แม่นค่ะบ่แม่นแม่นค่ะสารคาม
เนี่ยครับเนี่ยมือที่ผ่านๆมามันก็มีขบวนแห่บ่ซ้ำกันเนี่ยครับอันนี้เป็นมือที่แล้วมือว่านนี่ครับเนี่ย
โอ้พี่น้องก็เบิ่งหลายแน่เนาะค่ะ
เบิ่งหลายครับมีการล่ำการหยัง เป็นลักษณะนี่แหละที่ท่าน หอการค้าเพิ่นบอกว่า
อยากให้สนับสนุนแม่นบ่
เป็น ปัจจัยสนับสนุนในคนมาท่องเที่ยวอีสานและเศรษฐกิจอีสานดีขึ้นเพราะเรื่องมูเตลู
ค่ะ ค่ะ อืม
เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเป็นศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสาน นะครับ
ก็มีแห่นางงามพร้อม
แล้วก็ มีแห่นั่งงามนั่งนพมาศนั่ง
อา
ครับเดี๋ยวไปฟังอาจารย์ที่เพิ่นรับผิดชอบเรื่องนี้ว่าเพิ่นจัดขึ้นภายใต้แนวคิดจังไดครับลอยกระทงมอขอนี่ครับ
ค่ะ
รากอีสานซึ่งทำให้เรามีหีดข้องประเพณีต่างๆทำมาหากินได้ใส่ทุกมือเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันมีรากของผีมันมีรากของพุทธมันมีรากของพราหมณ์ผสมกันอยู่ แปลว่าอย่างแปลว่าเราไม่สามารถที่จะแยกผีพราหมณ์พุทธออกจากกันได้เพิ่นก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าจังสั้นเนี่ยเข้ามาสร้าง Creative Economy อยู่บนฐานของผีพราหมณ์พุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงมันก็ไม่ตาย แม้ว่าโลก อีสานจะไม่มีแต่ตราบใดที่ คนอีสานยังคิดแบบนี้อยู่
ครับ
วัฒนธรรมของผีพราหมณ์พุทธกับบ่ตายเขาใส่ภาษาง่ายๆคือมูเตลู
มูเตลูโอ้โห
เนี่ยเห็นไหมขบวนสวยมาก นะครับ
ฟ้อนงามพร้อม
ฟ้อนงามแล้วก็ แห่งคำแห่งงามหมอแพรเพราะว่าเขาที่ประดับไฟมันจะเริ่มติดมาก
ค่ะ
นะครับนี่
เด็กเล็กเด็กน้อย
ผู้ใหญ่นะครับ
อันนั้นผีอีหยังค่ะ
อาจารย์เว้าชัดเจนเลยเมื่อกี้ว่าผีพราหมณ์พุทธแยกกันบ่ออก ในสังคมไทย
ค่ะ
เพราะว่า มันมีที่มาที่ไปตั้งแต่โบราณโบราณทั้งที่บอกเขาเป็นคนพุทธก็จริงแต่เขาก็แยกบ่ได้ว่าบางอันมันก็เป็นแค่กับพิธีของพราหมณ์บางอันเป็นพิธีของครอบเชื่อทั้งผีนี่แหละครับหม้อขอเพิ่นก็เลยมาผสมผสานกันทั้งพราหมณ์ทั้งผีทั้งพุทธ
งามอีหลีค่ะ
งามอีหลีครับ นี่ครับคือสิ่งที่เดี๋ยวตุ้ยตุ้มโฮมกับทายไว้นะครับส่งไม้เฮ้าหน้า
มาแหละ
สวยงาม
เนาะเป็นตะเลาะเป็นตะเที่ยวอยู่ด้วยค่ะ น่าจะมีต่างชาติหลายบ่ค่ะอยู่
หลาย
แม่นค่ะ
เพราะว่ามันเป็นจังหวัดที่ไปง่ายมากง่ายบ่ไก่ไปไหนเนาะแล้วก็
นักศึกษาหลายพร้อม
รักษากันหลายประชาคมม่อขอกับพื้นที่ข้างๆนี่แล้วก็ต่างอำเภอก็แห่กันเข้ามาแต่ว่าประเภทนี้ทางอีสานเนี่ยของการลอยกระทงเนี่ยมันก็จะอะไรต่างไปจากทางภาคกลางนิดนึงเพราะว่าจัดแบบเป็นความเชื่อแบบที่อาจารย์ว่านี่
ผีพราหมณ์พุทธ
ผีพราหมณ์พุทธแล้วก็ ลักษณะเป็นการสมมาน้ำ
สมมาน้ำคือขอขมา
ขอขมาครับบ่ได้เน้นเป็นพิธีการที่ยิ่งใหญ่ในหลวในว่างแบบทั้งภาคกลางเพิ่นนะครับอ่ะเดี๋ยวเฮา พักช่วงหนึ่งครับเฮาได้จบเรื่องกระทงไว้แต่ว่าหมอมา ก็ต้องเรื่อง
อยู่ดีมีแห้ง
เพราะว่าเฮาแนะนำคุณหมอแนะนำไปเนาะเรื่องว่าคนไทยเนี่ยมันป่วยโรคที่บ่เป็นโรคระบาดหลายเรื่องความดันเรื่องเบาหวานเรื่องนู่นเรื่องนี้เดี๋ยวกลับมา หมอสิมีคำแนะนำดีๆเรื่องสุขภาพครับบอกอย่าพลาดนะครับ
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการตุ้มโฮมนะครับนี่หมอแพรมาพร้อมกับ
สารพัดความเข้ม
สารพัดความเข้มนะฮะมี6อย่าง
<laughs>
แสดงว่ามันต้องมีความหมายกับการกินอยู่ของเฮา
แมนค่ะ
หมอแพรว่าในมือนี่
ต้องบอกว่าแนวกินอีสานเนี่ยมันสิขาดบ่ได้นัว แซ่บเผ็ดรสจัด
เอาเป็นว่าอาหารอีสานต้องมีความเข้ม
มันต้องมีความเข้ม
เรียกว่าอาหารอีสานบ่แม่นเดี๋ยวหวานน้ำ
แมนบ่แม่นหวานน้ำเค็มน้ำ
เค็มน้ำ
ซึ่งส่วนตัวถูกเลี้ยงมาแบบเค็มพร้อมเลยค่ะเป็นคนถูกท่วงว่ากินเค็มมาตั้งแต่น้อยเพราะว่ายามักเห็ดเค็มเพราะฉะนั้นหมอแพทย์จะมาให้ สูตรการกินเค็มต้องบอกก่อนว่าเฮาย่านเฮ็ดหยังย่านเค็มทำไมเนาะ
เพราะอะไร
เพราะว่าเกลือเนี่ยค่ะมันเกลือโซเดียมคลอไรด์ที่เฮาฮู้จักกันเนี่ยที่เฮาเอิ้นว่าเกลือเนี่ยเป็นเกลือโซเดียมคลอไรด์เนี่ยเนาะ
ครับ
ซึ่งไอตัวโซเดียมเองเนี่ยนะคะมันก็บ่มีภาษาไทยเนาะมัน เมื่อเฮากินมันจะเข้ามาในเลือด พอเข้ามาในเลือดเนี่ยเกลือเนี่ยมันสิดึงน้ำเข้ามา อันใดก็ตามมันเค็มมันก็สิดึงโมดึงน้ำเข้ามา
จากในเซลล์
จากในเซลล์จากทุกที่
ทุกอย่างที่อยู่ในร่างกายนี่เพื่อมาเจือจาง
มันดึง มาเจือจางมันในเลือดได้บัดนี้ค่ะ
อ่า อ่า
ที่นี่เลือดน้ำหลายความดันก็ขึ้น
อธิบายง่ายๆแบบนี้ก็ได้เข้าใจเลย
มันง่ายๆเลย มันก็เป็นน้ำกันไหลๆเนาะอันนี้หนึ่งความดันขึ้นหัวใจก็ทำงานหนัก
อ่า ครับอ่า
เกลือหลายโพดไตก็ต้องขับออกร่างกายเฮามันมีไตในการถิ่มของเสียไตก็ต้องขับออกไป
อ่า อ่า ไตก็ทำงานหนักอีก
ไตก็ทำงานหนักเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยจะบอกว่า
สุ่มเสี่ยง
สุ่มเสี่ยงเนาะ
ที่จะเกิดหัวความดันกับ
ความดันหัวใจหรือแม้กระทั่งไตซึ่งมันบ่แม่นแต่เค็มถึงเบาหวานความดัน
โรคไต อ่า อืม ครับ
โรคอื่นอีกเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยสิมาให้สูตรกินเกลือกินเค็มมื้อนี้
สูตรเอ้า เริ่มจากแบบไหน
เริ่มแบบเกลือก่อนเนาะ
เกลือครับ
จะบอกก่อนว่าเฮามีโควตาเท่าใดก่อนนะคะเฮาควรกินเกลือโซเดียมเนี่ยมื้อนึงบ่ควรเกิน
อืม ครับ
2,000 มิลลิกรัมต่อวัน
เอาคิดเป็นง่ายๆว่า2,000 มิลลิกรัมประมาณใด
ก็คือ 2กรัมต่อวันนี่ก็เลยสิมาให้สูตรว่า
บ่เป็นกรัมแบบนี้ได้อพี่น้อง
บ่เป็นกรัมแบบ
กรัมเนี่ยกรัม
2,000 กรัม
บ่แม่นว่า2กำมือนะครับ
อันแรกก่อนถ้าเกิดว่า
กรัม อ่า
2,000 มิลลิกรัมเนี่ยเฮา
อืม
ให้ตีเป็นทีละอย่างก่อนแต่ว่าตอนเฮาปรุงเฮาก็บ่ได้ใส่อย่างเดียวเนาะอันแรกเกลื
อ่า อ่า ครับ อ่า
อมันซุปเปอร์เค็มเข้มคักเข้มแน่เนาะ
ครับ
เฮากินได้แค่1ช้อนชาต่อวัน
1ช้อนชา
ได้2กรัมแล้วนะ
ช้อนชากับช้อนกาแฟน้อยๆแหละเนาะประมาณนั้นตวงเอาบ่ต้องไปว่าไปขนาดนั้น
จ้า ประมาณ ถ้าเกิดว่าอันนี้ผงหยังผงแซ่บก็คือผ
ผงชูรสนั่นแหละบ้านเฮาผงชูรส
งชูรสนะ ผงชูรสเนี่ยมันสิเข้มหน่อยก็เกลือซื่อๆเฮาก็ให้โควตาอยู่สัก
มันก็มีโซเดียมกันเพราะซื้อภาษาเคมีมัน
มีโมโนโซเดียมกลูตาเมต
กลูตาเมตมันก็มีโซเดียมเหมือนกัน
ซึ่งมันก็ให้สัก4ช้อนชาซึ่ง
ครับ4 ช้อนชาอันนี้2อันนี้4 ต่อไป
อันนี้1 อันนี้1 อันนี้
อันนี้ 1
4อันผงปรุงรสนี่ผงปรุงรสค่ะ
ผงนัว
ผงนัวเฮาแซ่บเนาะกะ แล้วแต่สูตรมันก็จะมีสูตรโซเดียมต่ำโซเดียมสูงให้ตีไปว่า2
ครับ
ถึง 4ช้อนชาก็ได้ค่ะ
สองตัวที่บ่เกิน
บ่เกินประมาณนั้นบ่เกิน4เนาะ
4 คราวนี้มาน้ำปลา
น้ำปลาเนี่ย
ของประจำบ้าน
2ปลากรัมบ่มีไผบ่กินเนาะ2ช้อนโต๊ะ
ครับ 2ช้อนโต๊ะ
2ช้อนโต๊ะ
ครับ
แล้วก็ซอสให้พอๆกันกับน้ำปลาได้
ซอสพวกซอสไอ้ทั้งหลายถั่วเหลืองไอ้นะ
ซอสฟ้า ซอสดำๆนะคะ
ครับ2ช้อน
สุดท้ายปลาแดก
ปลาร้าปลาแดก
ปลาแหลกปลาแหลก
บ้านเฮา ครับ
ปลาแหลกเนี่ย ปลาร้าเนาะก็คือสัก4ช้อนโต๊ะ
ครับ
อันนี้คือโซเดียม2กรัมหรือ 2,000 มิลลิกรัม
ครับ ทั้งเบิดนี่หมายถึงว่ามือหนึ่งที่บอกนี่บ่เกินนี่
1 วัน บ่แม่นว่าใส่อันนี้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 แต่หมายถึงว่าถ้าเกิดใส่แต่เกลืออย่างเดียวได้ช้อนหนึ่งนะ
อ่า
แต่ว่าเฮาก็ใส่หลายอย่าง
อ๋อ
ซึ่งคันเกิดเฮาสิมาคำนวณตายแล้วปวดหัวเฮ็ดจังไดดีหมอแพทย์บอกว่าเอาจริงๆถ้าเกิดคำแนะนำกลางๆเลย
ครับ อืม
เคยใส่เท่าใดก็ใส่ลดลงจากครึ่งนึงสมมติเนาะอันที่หนึ่งลดเค็มครึ่งนึงเคยได้ยินป่ะคะ
ลดเค็มลงครึ่งหนึ่ง
ช่วงนึงเขารณรงค์เนาะก็อันที่สองลดแล้วเฮาก็ ในความเค็มมันจะอยู่ในน้ำซุปเห็นไหมคะในน้ำซุปน้ำจิ้ม
อ่า อ่า
น้ำตำบักหุ่ง
อ่า
น้ำหวดน้ำราดหวดแปลว่าราดเนาะ
อ่า
น้ำหวดน้ำราดต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเฮาอยากลดเฮาก็แค่บ่หวด
อ่า เขาก็ กินน้อยลง
อย่าจ้ำหลายอย่าซดน้ำบางคนตำบักฮุงอันนี้สูตรหมอแพทย์เนาะ
อ่า
เอาเส้นขนมจีน
อ่า
ไปตุยลงไปในน้ำตำบักฮุง
อ่า ถ้าเขาไปกินตามร้านอาหารเขาก็บอกเพื่อนได้เนาะว่าอันใดที่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดสำเร็จรูปไว้เนี่ย
อ่า แมนค่ะ อ่
ใส่เกลือหน่อยๆเด้อ
าเค็มหน่อยๆ
งั้นบ่ได้หรือใส่น้ำตาลหน่อยๆ
ค่ะแต่ว่า
แต่ว่าถ้าเขาไปกินข้าวแกงหรืออาหารสำเร็จรูปที่เขาเฮ็ดไว้แล้วหรือสูตรเขาต้องแบบนี้เนี่ยเขากับพี่น้าวเองว่า
ค่ะ แมน
อันนี้ถ้าเขากินเข้มนี่เขาก็กินหน่อยๆ
แมนค่ะ
นะ
ซึ่งเฮาหูว่าตำบักฮุงมันหนักกะเฮาก็อย่าซดน้ำกันเท่านั้นล่ะค่ะ
อ่า เออ
ก็ยังพอได้ค่ะ
โอเคอันนี้เป็นคำแนะนำนะครับเรื่องหวานเรื่องเข้มเรื่องหวานนี่เขาเคยแนะนำแล้วแล้วก็เรื่องแป้งเรื่องอย่างแต่ว่าเดี๋ยวที่มีกิจแบบนี้แหละครับเรื่อยๆแล้วก็มีเรื่องสารพัดพอมันของใกล้ตัวกินถูกต้องกับอยู่ดีมีแห้งนะครับ
ค่ะ มีอีกข้อหนึ่งแถมนิดเดียวได้ปะคะเพราะว่าโรคไตเนี่ยย่านเค็มมันมาค่ะ
เอาสั้นๆครับ ครับ
มันก็จะมีเครื่องปรุงที่เขียนว่า low sodium
อืม
ซึ่งต้องระวังว่าถ้าเกิดคนที่ไตวายระยะท้ายๆกินเครื่องปรุง low sodium ระวังจะได้อันอื่นแทนโซเดียมซึ่งอันตราย
ครับอ่ะ
คือเกลือโพแทสเซียมนั่นเองค่ะ
ครับเมื่อนี้เบิดเวลานะครับขอบคุณทุกคนทุกคนครับที่ติดตามรายการตุ้มโฮมในคืนวันลอยกระทงขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีนะครับไปลอยกระทงมองไรกายมีความสุขปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปตีละไปละตุ้มโฮม ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสานมาโซเลมา